โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้มาพูดถึงอนิเมะนะครับ เพราะว่ายังไม่มีอนิเมะอะไรที่จบเลย ก็เลยจะมาบอกอนิเมะที่ผมสนใจในปี สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ซึ่งก็มีหลายเรื่องหลายแนวหลายสไตล์ แล้วแต่คนเลย แต่ส่วนมากของผมเนี่ยจะเป็นภาคต่อซะมากกว่านะครับ อนิเมะที่ผมสนใจในปี สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะแบ่งออกเป็นภาคต่อ แปด เรื่องนะครับ และเป็นอนิเมะใหม่อีก สาม เรื่องนะครับผม การพูดถึงอนิเมะที่กำลังจะมาใหม่ พวกภาคต่อเนี่ยจะมีการ spoil ภาคก่อนหน้านะครับผม เรื่องแรกนะครับเป็นอนิเมะภาคต่อที่มีชื่อเรื่องว่าผู้กล้าซึมซ่ากับจอมมารสู้ชีวิตนะครับผม เป็นอนิเมะที่ลงมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้วนะครับผม ซึ่งผ่านมาตอนนี้ก็โอ้โหหลายสิบปีนะฮะกว่าที่จะได้ดูภาคสองนะครับผมในเรื่องย่อเอาสั้นๆง่ายๆก็คือมีจอมมารซาตานนะฮะที่พ่ายแพ้ให้กับผู้กล้านะครับผมและก็หนีมายังบนโลก แล้วก็ไม่มีทั้งพลังที่สำคัญเลยไม่มีทั้งเงินเลยต้องไปหาเงินนะฮะมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวของเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือผู้กล้ามาตามล่าจอมมารส่วนจอมมารไม่มีเงิน พระเอกเนี่ยมีชื่อว่ามาโอซาดาโอะนะครับผมส่วนนางเอกเนี่ยมีชื่อว่ายุสะเมอินะครับผมนางเอกเป็นผู้กล้าส่วนพระเอกเนี่ยเป็นจอมมารภาคสองนะครับได้เปลี่ยนสตูดิโอทำด้วย ซึ่งอะอะไรอาจจะถูกใจใครหลายคนหรือไม่ถูกใจใครหลายคนก็เออรอเปิดรับหน่อยอุตส่าห์มาทั้งทีแล้วให้อารมณ์เหมือนดันมันจิที่ผมรอภาคสองมาเนิ่นนานอะเออคล้ายๆกันเลยความรู้สึกส่วนตัวของผมนะฮะกับอนิเมะเรื่องนี้นี่ก็ดูเอาสนุกดูเอามันช่วงที่มันออกผมไม่ได้ดูจริงๆนะฮะผมไปดูอีกทีโอ้หลังมันออกประมาณปีสองปีที่มันมีภาคไทยมาแล้วอะซึ่งภาคไทยโคตรตลกเลยผมยังจำมุกหมูกระทะได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวถ้าผมหาได้แล้วผมจะขึ้น insert ไว้ให้นะครับผม ส่วนชื่ออังกฤษหรือญี่ปุ่นนะฮะเดี๋ยวให้ซิริอ่านให้นะฮะเพราะผมอ่านไม่ออกนั่นเองนะครับผม
ชื่อเรื่องอนิเมะก็คือ Hataraku Maou-sama ค่ะ
ในเรื่องเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก ภาคแรกเนี่ยแทบจะออกไปแนว comedy ด้วยซ้ำแต่ก็มีปมปัญหาเรื่องจอมมารแล้วก็ผู้กล้าอยู่นะ ไม่แน่ว่าภาคสองเนี่ยอาจจะเอามาเล่นหรือเปล่า แต่โปสเตอร์นี่คือมึงก็ยังทำงานอยู่ร้านเดิมใช่ไหมไอ้ร้านอะไรสักอย่างนี่แหละที่มันขายเฟรนช์ฟรายอ่ะน่าจะร้านนั้นแหละก็อยากดูว่าภาคสองเนี่ยมันจะไปดำเนินเรื่องยังไงหรือจะจบยังไงอ่ะมารอดูกันนะครับผมซึ่งวันฉายเนี่ยที่เขาประกาศในญี่ปุ่นนะฮะก็คือเดือนกรกฎาคมนะฮะซึ่งยังไม่ได้มีวันแล้วก็อาจจะมีการเลื่อนกำหนดหรือยังไงตรงนี้ผมเอาข้อมูลล่าสุดนะฮะไม่ได้ยืนยันว่าจะเป็นเดือนนี้จริงๆนะฮะแต่เขาบอกว่าภายในปีนี้แหละ
この瞬間この場所がスタート。イメージしてみよう。何ができ。
ส่วนเรื่องต่อมานะครับผมเป็นภาคต่ออีกแล้ว เรื่องนี้มีชื่อว่าสะดุดรักยายแฟนเช่านะครับ ส่วนภาษาญี่ปุ่นก็
Kanojo Okarishimasu Season สองค่ะ
อ่ะตามนั้นเนื้อเรื่องย่อนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นที่อยากมีแฟนของเด็กหนุ่มนะฮะที่มีชื่อว่าคิโนสึตะคาซึยะนะครับผมเป็นเด็กหนุ่มวัยยี่สิบเลยอยากจะมีแฟนครับแต่หาไม่ได้เลยต้องใช้บริการแฟนเช่านะฮะจนทำให้เกิดเรื่องราววัยป่วงในเรื่องขึ้นมาเยอะแยะมากทั้งปมรักสามเศร้าหรือเปล่าหรือปมอะไรต่างๆอ่ะมันเยอะไปดูเอาละกัน <laughs> จำไม่ได้ที่จำได้นะฮะคือผมไม่ชอบตัวพระเอกมากๆเลยเพราะว่ามันออกทรงเจ้าชู้ซะเยอะเลยเออซึ่งผมรักเดียวใจเดียวไง อ่ะกลับมา <laughs> ปมปัญหาในเรื่องนี้เนี่ยหลักๆมันจะไม่มีอะไรมากนะฮะก็อยู่วนเวียนกับการที่อยู่กับแฟนเช่าซึ่งก็มีหลายหน้าหลายตานะครับสำหรับผมก็ไม่ได้อะไรกับเรื่องนี้มากเพราะว่าไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะฮะคือไม่ไม่ชอบบทพระเอกอะผมว่าในภาคนี้อาจจะมีการเล่าเรื่องแฟนเช่าให้มากขึ้นหรือเพิ่มตัวละครให้มีฮาเร็มมากขึ้นหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันนะฮะวันฉายกับเดือนฉายยังไม่แน่นอนนะฮะแต่เขาบอกว่าภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี่แหละซึ่งอาจจะเลื่อนอีกก็ได้นะครับผมกับเรื่องสะดุดรักยายแฟนเช่าซีซั่นสองนะครับผม
せーの。テレビアニメ「彼女をお借りします」にき制作決定。皆さん応援ありがとう。それじゃあみんな、またね。
เรื่องต่อมานะครับก็เป็นเรื่องผู้กล้าโล่ผงาดนะฮะซีซั่นสองส่วนภาษาญี่ปุ่นก็
Tate no Yuusha no Nariagari Season สองค่ะ
โอเคตามนั้นครับผมซีรีส์ในเรื่องย่อนิดนึงเหมือนเดิมมีเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าอิวาตานินาโอฟุมินะครับผมที่ถูกอัญเชิญไปต่างโลกนะครับพร้อมกับเพื่อนๆหรือเปล่านะฮะเนื้อเรื่องในผู้กล้าโล่ผงาดเนี่ยผมว่าสำหรับคนที่ดูมาแล้วเนี่ยค่อนข้างจะไปต่อได้อีกไกลนะฮะทั้งปมปัญหาต่างๆที่ยังมีค้างบ้างในเรื่องของพระเอกนะแล้วก็มีผู้ที่มาจากต่างโลกอีกยุคหนึ่งเหมือนกันซึ่งตอนแรกไอ้ซึ่งภาคแรกเนี่ยเขาทำไว้หม่นๆมากแล้วพระเอกผมก็ชอบพระเอกเลยนะมันมันโดนหักหลังแล้วมันทำตัวเหมือนเชื่อใจคนยากอะไรอย่างนี้แต่ไม่รู้ว่าภาคสองเนี่ยเขายังคงเอกลักษณ์ความหม่นๆนิดๆของเรื่องนี้ไว้หรือเปล่านะครับหรือจะไปแนวเฮฮาตลกปกฮาเลยอันนี้ก็ไม่รู้นะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอภาคสองเลยเพราะว่าภาคแรกมันมันชอบอ่ะมันชอบอยู่นะมันชอบอยู่แต่ถึงจะไม่ได้ชอบมากแต่ก็ชอบอยู่วันฉายนะครับผมที่เขาบอกมาก็คือเดือนเมษาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมซึ่งเลื่อนมาจากตุลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือตุลาที่ผ่านมานี่แหละเออผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันไม่ลงวะทั้งที่มันประกาศแล้วว่ามันจะลงในปีที่เราอยู่เนี่ยอ๋ออ๋อเลื่อนนี้เอง
ですね。
เรื่องต่อมานะครับผมมีชื่อเรื่องว่าแด่เธอผู้เป็นนิรันดร์นะครับผมเดี๋ยวอีกชื่อหนึ่งผมจะให้สิริอ่านให้นะครับอ่ะเชิญ
Fumetsu no Anata e Season สองค่ะ
โอเคขอบคุณครับ <laughs> ถ้าคนที่ดูคลิปในช่องผมเนี่ยผมก็จะมีการพูดถึงในภาคแรกไปแล้วนะผมใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ดูได้ที่บนมุมขวานะฮะตัว ไอ นะครับผมเนื้อเรื่องย่อนะครับผมอ่ามันว่าไงดีพระเอกแล้วกันพระเอกมันเป็นสิ่งกลมๆที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานะผมเป็นแค่ก้อนหินธรรมดานี่แหละแล้วก็ไปสัมผัสนู่นสัมผัสนี่จนได้รับความรู้สึกได้รับร่างกายมานั่นนู่นนี่เยอะแยะมากย้ำอีกทีผมไปดูได้นะฮะมุมขวาตัว ไอ นะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูแต่มันมี spoil นะฮะแต่มันมี spoil สำหรับคนที่อยากจะคุยในเรื่องนี้ก็มุมขวาครับย้ำเยอะจังเลย อ่ะเรามาพูดถึงตอนจบของแด่เธอผู้เป็นนิรันดร์นะครับผมในซีซั่นแรกนะครับตอนจบเนี่ยพระเอกเนี่ยเปลี่ยนเป็น อีกคนนึงเลยก็ว่าได้นะเหมือนอายุเยอะขึ้นเหมือนคนวัยหนุ่มมากขึ้นนะครับผมคือยังไงต่อเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าตัวของพระเอกจะดำเนินยังไงต่อแล้วเรื่องราวจะเดินไปทางไหนต่อแต่ให้ผมเดามันก็น่าจะใกล้ถึงจุดจบแล้วมั้งอ่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมก็อยากเห็นการเดินทางของปูชินะครับหรือพระเอกนี่แหละว่าเขาจะไปยังไงต่อหรือจะจบลงตรงไหนก็รอติดตามดูในเรื่องได้นะครับผมวันฉายนะครับผมเขาบอกไว้ว่าเป็นเดือนตุลาปีสองพันยี่สิบสองนะครับผมบอกวันไม่ได้มันไม่ชัวร์ <laughs> เดี๋ยวมันไม่ตรงอีกเออเอาเป็นว่าเดือนตุลาละกัน อ่ะเรื่องที่ห้าที่เป็นภาคต่ออีกเช่นเคยนะครับผมอ่ะมีชื่อว่า Date A Live นะครับผมซีซั่นสี่อันนี้ไม่ได้อ่านออกนะฮะอันนี้จำได้ชื่อไทยก็พิชิตรักพิทักษ์โลกนะครับผมซึ่งก็มาในซีซั่นสี่แล้วนะเรื่องย่อเอาง่ายๆนะผมพระเอกมันมีชื่อว่าอิซึกะชิโดนะครับผมซึ่งในเรื่องเนี่ยก็บอกว่าพระเอกเนี่ยมันมีพลังในการผนึกภูตซึ่งภูตเนี่ยมันจะมาก่อกวนหรือมาทำร้ายบ้านเมืองอะไรประมาณนี้โดยการผนึกของพระเอกเนี่ยก็ต้องทำให้อีกฝ่ายเนี่ยตกหลุมรักซะก่อนนะครับผมซึ่งยังไม่เห็นภูตที่เป็นผู้ชายเลยนะถ้ามีผู้ชายขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงวะ <laughs> อันนี้ก็น่าดูเหมือนกันในเรื่องในสามภาคที่แล้วเนี่ยก็วนเวียนอยู่กับภูตไม่สิ้นสุดนะฮะในส่วนภาคสามที่เป็นภาคล่าสุดเนี่ยก็จะมีการย้อนเวลาย้อนอดีตบ้างนั่นนู่นนี่เล็กๆน้อยๆนะครับผมเรื่องนี้ก็เห็นมีช่วงหนึ่งที่มีคน spoil แต่ผมลืมแล้วนะว่าใครคือนางเอกในเรื่องนี้แต่สำหรับผมก็คุรุมิจังฮะยังไงเธอก็คือนางเอกสำหรับผมอยู่แล้ว <laughs> อ่ะเรามารอดูกันว่าภาคสี่จะดำเนินเรื่องยังไงจะไปทิศทางไหนหรือจะจบยังไงนะครับผมซึ่งโปสเตอร์เนี่ยคือทรงมันไหมออกออกแนวมันไหมไม่รู้อะแต่เอกลักษณ์ของเรื่องนี้คือการจีบภูตนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าเขาจะคงตรงนี้ไว้หรือเปล่าหรือจะเน้นเนื้อเรื่องให้มันเข้มข้นไปเลยอันนี้ก็ไม่รู้รอติดตามใน Date A Live นะฮะซีซั่นสี่แล้วกันกำหนดฉายไม่มีบอกเดือนฮะแต่บอกว่าภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี่แหละซึ่งมันเลื่อนมาแล้วนะจากเดือนตุลาในปีปีนี้ปีที่ผมลงเนี่ย <laughs> ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเออก็ย้ายมาปีนี้ซึ่งไม่รู้ว่าจะย้ายอีกหรือเปล่าเฮ้ยย้ายเลยล่ะเลื่อนเออ เรื่องที่หกนะครับก็เป็นภาคต่ออีกเช่นเคย อันนี้ชื่อไทยมีชื่อว่าอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพ ผมว่าก็ยังมีคนตราตรึงใจกับฉาก ซี จี ที่มโหฬารอลังการของเรื่องนี้อยู่แน่นอนเลย
ลืมบอกชื่อญี่ปุ่นฮะ อาริฟูเรต้าโชกุเกียวเดอเซไกไซเคียวซีซั่นสองค่ะ
ในภาคแรกนะครับมีที่จดจำอยู่ตรงนี่แหละตรง ซี จี แต่เนื้อเรื่องผมว่าโอเคนะเนื้อเรื่องไม่ได้ถือขั้นว่าดีมากแต่ก็ทำให้ติดตามได้ไม่ยากเลยอ่ะเนื้อเรื่องย่อนิดนึงฮาจิเมะนะฮะที่คือชื่อพระเอกนะฮะมันถูกวาร์ปมายังอีกต่างโลกอีกแล้วกับอันนี้คือมาทั้งห้องเลยแล้วก็พระเอกเนี่ยมันได้อาชีพที่แบบอ่อนแอมากมันไม่มีประโยชน์ต่อทีมอะก็เลยถูกเพื่อนรังแกอยู่บ่อยครั้งนะฮะไม่ไม่ใช่แค่ว่าต่างโลกก่อนแต่มาต่างโลกก็เหมือนกันมันมีเหตุการณ์จับพลัดจับผลูนะฮะทำให้พระเอกเนี่ยมันลงมาใน dungeon ที่ลึกที่สุดหรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่ได้นะครับก็โอ้โหตอนแรกนี่คือกระเสือกกระสนมากอะ survival มากต้องเอาชีวิตรอดจากพวก monster ทั้งนั้นที่ตัวเองแม่งกระจอกอะผมชอบตรงตรงนี้แหละตรงที่มันทำเหมือน survival นิดนึงอะถึงจะหลังๆมามันจะไม่ survival ก็ตามเหอะแต่ในเรื่องที่เขานำเสนอมาเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจมากๆแล้วก็ต้องรอดูว่าภาคสองเนี่ยเขาจะไปยังไงมีตัวละครใหม่ไหมซึ่งน่าจะมีแหละแล้วก็เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง ซี จี จะเป็นยังไงเราก็ต้องมารอดูกันนะฮะผมวันฉายนะครับผมที่เขาเจาะจงวันที่เลยนะก็คือสิบสามมกราคมปีสองพันยี่สิบสองเวลา สามทุ่มครึ่งนะครับผม โอ้ก็ต้องรอดูกันละฮะว่ามันจะเลื่อนหรือเปล่า เรื่องที่เจ็ดนะครับผมภาคต่ออีกแล้วนะครับผมก็อย่างที่บอกภาคต่อแปดเรื่องนะฮะอันนี้ไม่ต้องใช้ Siri เพราะว่าผมจำได้ Attack on Titan Season สี่นะฮะ Final Season ด้วยเป็น part สองของ season สี่นะครับผมในเรื่องย่อผมต้องบอกไหมอ่ะบอกแล้วกันเผื่อคนไม่รู้ <laughs> ก็เด็กหนุ่มนะฮะเอเรนเยเกอร์เนี่ยถูกไททันถล่มเมืองก็เห็นแม่ตัวเองโดนแดกต่อหน้าต่อตาเกิดความแค้นอันนี้คือในภาคแรกนะ <laughs> โอ้โหเรื่องมันวนไปวนมามันแบบแถมมีประเด็นเยอะมากๆถ้าทำคลิปเล่าเนี่ยผมว่าเป็นชั่วโมงอะเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมมาบอกแล้วนะผมสนใจเรื่องอะไรบ้างแล้วก็พวกคุณสนใจเรื่องอะไรบ้างก็ลองมาพูดคุยกันได้นะครับผม Attack on Titan Season สี่เนี่ยเป็น Final Season ที่ผมว่าคนที่ดูมังงะมาแล้วเนี่ยอยากจะเห็นฉากที่อลังการในเรื่องมากๆแล้วก็ตอนจบที่จะทำได้ดีเหมือนมังงะหรือเปล่าหรือจะดีกว่าหรือจะแย่กว่าอ่ะอันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับผมแต่ผมว่าก็คงจะไม่ต่างอะไรจากมังงะมากอาจจะมีกระชับเนื้อหาเล็กๆน้อยๆผมคิดว่านะเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่พอกับอนิเมะที่เอามาฉายแต่ผมการันตีได้อย่างหนึ่งว่าเราอ่านมังงะเราไม่มีเสียงเพลงสับประกอบเราไม่มีเสียงพากย์เราเสพแค่ภาพอย่างเดียวเลยแต่ถ้าเราดูอนิเมะเนี่ยจะมีทั้งเสียงสับประกอบเสียงพากย์ตัวละครอารมณ์มันจะมาเต็มใครหลายๆคนที่ไม่ชอบตอนจบของ Attack on Titan เนี่ยมาดูในอนิเมะผมว่าอาจจะมีน้ำตาเล็ดผมค่อนข้างมั่นใจว่า เขาน่าจะเลือก sound ประกอบหรือทำ sound ประกอบที่มันกินใจเหมือนภาคแรกได้แน่ๆส่วนไอ้สองภาคหลังก็ก็ยังไม่ได้ drop ลงนะขนาดภาคสี่ยังไม่ได้ drop เลยผมไม่มั่นใจนะว่าเขาเปลี่ยนคนที่ทำ sound ประกอบของ Attack on Titan หรือเปล่าแต่คนที่ทำน่ะจำชื่อไม่ได้แต่ผมติดตามเขาอยู่คือเพราะมากทำเรื่องไหนก็ดีผมบอกเลยว่าโคตรดีส่วนวันฉายนะครับผมฉายวันที่เก้ามกราคมปีสองพันยี่สิบสองเวลาสี่ทุ่มห้านาทีเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็บอกเวลาบอกวันแบบชัดเจนมากแสดงว่าไม่น่าจะมีเลื่อนนะครับผมสตูดิโอเนี่ยคือคือเป็นสตูดิโอที่ทำมหาเวทผนึกมารนะครับซึ่งในซีซั่นสี่เนี่ยผมนึกว่าผมจะได้เห็นลายเส้นเหมือนมหาเวทผนึกมารเว้ยแต่มันไม่ใช่อ่ะผมไม่รู้ว่าเขาแบ่งงานกันหรือเปล่านะ ซี จี เขาเนียนจริงครับเขาเนียนเขามันดู smooth แต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะตัวละครด้วยผมนึกว่าผมจะได้เห็นลายเส้นเหมือนมหาเวทที่มันแบบสวิวสวัยอะไรอย่างงี้แต่ถ้าให้เทียบกับมังงะก็ใกล้เคียงกับมังงะมากเลยนะครับของ Attack on Titan อ่ะก็หวังว่าภาคสุดท้ายนี้ก็ขอเห็นความอลังการหน่อยละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านภาพหรือด้านเสียงเอาสักทางหนึ่งขอแบบสุดๆไปเลย เรื่องสุดท้ายของภาคต่อที่ผมอยากจะดูในปีนี้นะครับผมชื่อไทยชื่อว่าจะผิดหรือไงถ้าจะพบรักในดันเจียนซีซั่นที่สี่นะครับผมซึ่งภาษาญี่ปุ่นมีชื่อว่าดันมันจิซึ่งแปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะครับผมแต่จำได้ผมค่อนข้างชอบภาคหนึ่ง สอง สามในเรื่องนี้มากถึงบางคนเขาอาจจะไม่ชอบก็ตามรสนิยมมันไม่เหมือนกันผมชอบความเป็นผู้กล้าที่เขาจะสื่อในเรื่องนี้มาก sound ประกอบดีทั้งสามภาคเลยถ้าที่ peak สุดก็น่าจะเป็นภาคแรกแล้วเอามาใช้วนๆอ่ะในเรื่องย่อนะครับผมเอาเป็นสั้นๆเลยแล้วกันนะพระเอกมันมีชื่อว่าเบลคาเนตนะครับผมกับเทพประจำ Family พระเอกนะฮะก็คือ เฮสเทียเอาแค่นี้พอผมบอกเลยว่ามันน่าจะมีคนดูมาเยอะแล้วล่ะคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากก็พระเอกมันตอนแรกเท่าที่จำได้นะครับพระเอกมันไปไปไหนก็ไม่มีคนรับเลยอะจนมาเจอเฮสเทียก็สร้าง Family เล็กๆสองคนกันนะครับผมเรื่องราวต่างๆก็มีปมมากมายหรือไม่ก็ความสนุกต่างๆที่เรื่องให้ทั้งความ comedy ความ dark นิดๆหน่อยๆอาจจะไม่ได้เยอะมากที่ผมชอบเรื่องที่เขาอยากจะสื่อเนี่ยก็คือความเป็นผู้กล้าของพระเอกแล้วก็ไม่ใช่มีแค่ moment ของผู้กล้าที่ผมชอบนะทั้งตัวละครเฮสเทียแล้วก็พระเอกเนี่ยอือหือ something เยอะเหลือเกินความน่ารักของน้องเนี่ยผมว่ามีเยอะแล้วก็คนช่วงนั้นผมจำได้ว่า cos เยอะด้วยเพราะว่า <laughs> มันโชว์มันโชว์หน้าต่างของหัวใจผู้หญิงเยอะเอออ่ะล็อกเรื่องอะไรเหี้ย <laughs> เอาเป็นว่าเรื่องนี้ผมค่อนข้างชอบในเนื้อเรื่องในการเล่าเรื่องของเขานะครับผมไอในในภาคสองเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยยังยังไม่เท่าไหร่นะฮะมันยังเหมือนว่าเหมือนมันจะเข้าโหมด dark แต่เข้าไม่สุดมันก็เลยเป็นสุดไม่สุดบ้างในบางจังหวะแต่ภาคสามเนี่ยคือเต็มที่เต็มที่กับชีวิตมาทุกอย่างอารมณ์ที่ได้รับจากภาคแรกนี่มาทุกอย่างเลยซึ่งภาคสี่ก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไงแล้วปมของภาคสามเนี่ยก็โอ้โหทิ้งไว้ซะแบบปึ้งใหญ่มากอ่ะมารอดูกันว่าภาคสี่เขาจะมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับผมซึ่งวันฉายไม่ได้บอกเดือนนะฮะแต่บอกว่ามาในปี สองพั ยี่สิบสอง ไม่รู้ว่าจะเลื่อนหรือเปล่านะ แต่ก็อยากดูอ่ะ เออ เดี๋ยวรอดู ก็ ก็ไม่มีจะพูดแต่ก็มันชอบอ่ะ อ่ะก็จบกันไปแล้วกับแปดเรื่องที่เป็นภาคต่อที่ผมอยากดูในปีนี้นะครับผม ส่วนต่อมาจะเป็นอนิเมะใหม่ที่ผมสนใจนะ มีสามเรื่องที่ผมสนใจนะผมในของปีนี้ เรื่องที่เก้านะครับผมเป็นอนิเมะใหม่ในปีนี้นะ มีชื่อเรื่องว่าคุชิกิโมริไม่ได้น่ารักแค่อย่างเดียวนะ
นี่ชื่อญี่ปุ่นคาวาอี้ดาเกะยานายชิกิโมริซานค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็ขอแนวอะไรที่มันฟื้นฟูหัวใจหน่อยละกันนะฮะ <laughs> ดูแต่เนื้อเรื่องหม่นๆดักๆเดี๋ยวมันจะเออห่อเหี่ยวลงไปก็เอาอะไรมาฟื้นฟูบ้าง ซึ่งเนื้อเรื่องนะครับพระเอกเนี่ยมีชื่อว่าอิซุมินะครับผมคบกับนางเอกที่ชื่อว่าชิกิโมรินะครับผมซึ่งบ่อยครั้งนะการกระทำของตัวนางเอกเนี่ยมันจะมีความซุ่มซ่ามบ้าง แต่บางทีก็จะมีความคูลเข้ามาในการซุ่มซ่ามนั้นเหมือนกัน เออเฮ้ยน่าสนใจ <laughs> คือส่วนตัวผมผมเป็นผมเป็นคนที่ชอบผู้หญิงที่อ่ะค่อนข้างคูลๆอยู่แล้ว นิดนึงที่เลือกดูเรื่องนี้เนี่ยก็เพราะว่าโปสเตอร์สวยครับ แล้วแบบเราก็อยากเห็น moment ที่แบบว่าเอาแบบให้ตัวบิดตัวงออยากจะเห็นอย่างนั้นบ้าง วันฉายนะครับผมเป็นเดือนเมษาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็มารอดูกันว่าเรื่องนี้จะไปสุดสักแค่ไหนกันเชียวไอ้ความคูลเนี่ยเอ้ยมารอดูกัน
彼女
まったく、あんまり困らせないで。
とてもかっこいい。
最高のイケメン彼女現る。私があなたを守るから。可愛いだけじゃない式守さん、発売中。
อนิเมะต่อมาเป็นอนิเมะใหม่ที่ผมจะดูอีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องที่สองมีชื่อเรื่องว่าหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ผมบอกเลยว่าดูตัวอย่างแล้วทึ่งมากทึ่งกับงานภาพมากว่ามันสวยขนาดนี้เลยเหรอคืองานภาพแต่ละเรื่องตั้งแต่ปีนี้แหละสวยมากครับโอ้โหทุกวันนี้คือแข่งกันงานภาพมากซึ่งมันก็ดีแล้ว <laughs> ในเรื่องย่อนะผมโกโจเป็นเด็กหนุ่มม.ปลายที่ชอบการเย็บตุ๊กตานะครับผมเข้าสังคมกับคนยากจนมาเจอกับนางเอกที่มีชื่อว่าคิตากาวะมาริเป็นสาวเกรสนะฮะผมเป็นสาวเกรสดูภายนอกก็จะมองเธอว่าเป็นแยงกี้อะไรพวกนี้หน่อยๆอ่ะแต่พอมาเห็นพระเอกเนี่ยมันตัดเย็บอะไรอย่างงี้ก็บอกเออฉันอยากคอสเพลย์น่ะผมว่านี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในเรื่องนะครับผมก็คือน่าจะนางเอกมาเห็นพระเอกมันเย็บผ้าเอ้ยแล้วถามว่านายเย็บชุดนี้ได้ไหมฉันอยากจะคอสเพลย์อะไรประมาณนี้แน่ๆเลยเอ้าลืมบอกชื่อภาษาญี่ปุ่นอ่ะอ่ะซิริซิริบอกหน่อย
โซโนบิสเก้ดอล ดับเบิลยู เอ โคยโวสุรุค่ะ
โอเคก็วันฉายนะครับผมอันนี้บอกไว้แบบชัดเจนอีกแล้วเพราะว่าตัวอย่างก็ปล่อยมาแล้วนะฮะก็คือวันที่แปดมกราคมปีสองพันยี่สิบสองเวลาสี่ทุ่มนะครับผมซึ่งเวลาสี่ทุ่มเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเวลาเราหรือเวลาเขานะครับผมอาจจะเป็นเวลาเราแหละ
すっごい。
私に古水晶作ってくれないかな。いいからして。
いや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 。
早速しよっか。
そのビスクドールは恋をする。
そのビスクドールは恋をする。
เรื่องสุดท้ายนะครับผมก็มันไม่มีชื่อไทยอ่ะมันมีแต่ชื่ออังกฤษอ่ะอันนี้อ่านง่ายหน่อยก็ชื่อเรื่องว่า Love of Kill นะครับผมซึ่งอีกชื่อหนึ่ง
โกโรชิ เอ ไอ ค่ะ
อ่ะก็ตามนั้นนะครับผมในเรื่องย่อนะครับผมเรียวฮาชื่อมันน่าจะฮาป่ะเนี่ยนี่น่าจะเป็นพระเอกนะครับเขาบอกว่าพระเอกเนี่ยเป็นนักฆ่าที่แบบโคตรมีความสามารถแล้วก็ถูกได้ล่าโดยนางเอกที่มีชื่อว่าโควะนะครับผมเป็นนักล่าค่าหัวแต่ก็สู้พระเอกไม่ได้นะครับผมแต่พระเอกเนี่ยกลับมีความสนใจในตัวของนางเอกเป็นอย่างมากซึ่งเขาบอกว่าเป็นแนวดราม่านะอ่ะก็ต้องรอดูว่าจะหนักหรือเปล่าขอหนักๆเลยได้ไหมเพราะว่าปีนี้ผมสนใจแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวจริงไอ้เรื่องแบบเนื้อเรื่องจริงๆจังๆอะนะก็ขอให้ไปให้สุดสักทางครับมาทางไหนก็ไปให้สุดทางนั้นเลยเพื่อจะได้อรรถรสแบบเต็มๆวันฉายก็อันนี้แบบเจาะจงเหมือนกันก็คือวันที่สิบสองมกราคมปีสองพันยี่สิบสองเวลา สามทุ่มครึ่ง โอ้
過去じゃなく
殺したんです。
今と
昔。
向き
ずっと
生きる。
忘れずにいたんだね。また君を見つけてしまったから。
โอเคก็จบไปแล้วกับอนิเมะที่ผมสนใจในปี สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะมาถึงนะครับผมส่วนมากจะเป็นอนิเมะภาคต่อซะเยอะเลยมันภาคต่อเราก็อยากดูเนื้อเรื่องต่อไปว่ามันจะจบยังไงหรือจะไปยังไงต่อเนาะเรื่องใหม่ก็มีแค่สามเรื่องเองท่านผู้ชมคิดว่ายังไงฮะมีอันไหนบ้างที่อยากดูแล้วก็ไม่อยากดูใครที่มีเรื่องอื่นที่นอกเหนือจากสามเรื่องที่ผมอยากดูเนี่ยมันมีอะไรที่น่าดูอีกไหมก็ลองแชร์แชร์คอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับผมเนี่ยถ้าเป็นภาคต่อนะดันมันจีผมสุด Attack on Titan นี่คือลองดันมันจีเลยก็อย่างว่าเนาะ Attack on Titan เรารู้ตอนจบแล้วอะถ้าคนที่ติดตามมังงะอะเนาะมันก็เลยอาจจะไม่ได้แบบเหมือนดันมันจีที่เขาไม่มีมังงะแต่เป็นนิยายมาเลยซึ่งผมไม่ใช่คนอ่านนิยายด้วยสิเออก็ต้องรอดูกันไปส่วนเรื่องใหม่เนี่ยก็น่าจะเป็นไอ้ Love of Kill นั่นแหละว่ามันจะยังไงอ่ะโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงมีอนิเมะอะไรที่ผมตกหล่นก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ส่วนคลิปพูดถึงที่ยังไม่มีเพราะว่ายังดูไม่จบนะฮะมันมีหลายเรื่องมากที่ติดตามนะตอนนี้มีหกแปดมี Platinum End มีสุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลกทั้งดาบพิฆาตอสูรซีซั่นสองอีกอ่ะเอาเข้าไปคือเยอะมากๆนะครับผมในตอนนี้ก็ต้องรอมาจบก่อนเพื่อที่จะเอามาทำคลิปนะฮะแต่ในระหว่างนี้เนี่ยผมว่าจะย้อนไปดูเว็บเสียงอะไรให้มันจบเพราะว่ามันน่าจะจบมาตั้งนานแล้วแต่ผมดองไว้เยอะมากเพราะว่าไอ้เหี้ยมันเรื่องมันน่าเบื่อหรืออาจจะทำซีรีส์เก่าๆอย่างเช่นแบบพูดถึง Sword Art Online พูดถึง Fate อะไรอย่างนี้เออก็อาจจะอย่างนั้นก็ได้โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ